นาตาลีคิดถึงสุดหัวใจ โพสต์ซึ้งถึงสามี 11 ปีที่ผ่านมาไม่เคยห่างกันนานขนาดนี้เลย หลังจากที่คลอดลูกสาวคนแรกน้องนาตาชาออกมาลืมตาดูโลกได้ไม่นาน ก็มีเหตุผลจำเป็น ที่ทำให้นักแสดงสาวนาตาลีเจียรวนนท์ต้องจำใจห่างกับสามีฟลุ๊ค-เกริกพลทันที เนื่องจากติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ต้องเข้ารับการรักษาในทันที ล่าสุดนาตาลีก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรม @lee_natalie พร้อมแท็กถึงฟลุ๊ค-เกริกพลด้วยความคิดถึงสุดหัวใจว่า Miss you 11 ปีที่ผ่านมาไม่เคยห่างกันนานขนาดนี้เลย แถมยังเป็นการห่างแบบห่วงอีก 12 วันแล้ว คิดถึงนะคะ @ฟลุ๊ค777 หายเร็วๆนะ ทางนี้ก็จะเข้มแข็งหวังว่าจะรอดปลอดภัยไม่ติดจะได้เจอกันเร็วๆนี้ค่ะ #ฟลุ๊คลี #StrongTogether #Love ต่อมาฟลุ๊ค-เกริกพลก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับทันทีว่า พอแล้วเนอะ หวังว่าเราจะต้องไม่ห่างกันอีกแล้ว งานนี้แฟนๆ ต่างก็เข้ามาให้กำลังใจคุณแม่กันยกใหญ่ และเชื่อว่าอีกไม่นานฟลุ๊ค-เกริกพลจะกลับมาแข็งแรงและอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ครอบครัวที่เต็มไปด้วยความสุขอย่างแน่นอน ขอขอบคุณภาพ lee_natalie แหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ